สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับคลิปนี้ก็มานำเสนอแนวทางตัวเลข ที่พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านรอคอยแล้วครับ อ่าก็ติดไว้เด้อครับผมเลขปู่ศรีสะเกษครับพี่น้องเนาะครับเลขบนปู่เดินดีมากเด้อครับผมครับล่าสุดก็คือเขาที่สี่หกตรงๆครับพี่น้องเนาะ สี่หกตรงๆครับผม ปู่ศรีสะเกษครับผม ครับหลักสิบปูสี่ครับ สำหรับเลขดับเด้อครับผมอันนี้ เลขดับปูก็จะแยกเป็นดับบนล่างร้อยไปได้ครับผมว่าหัน ดับแปดบยูคือล่างครับผม ดับสิบ ดับบนทุกหลักสามเอาอยู่ครับ แล้วก็ ดับบนเป็นหลักนะครับผม หลักร้อย เก้าเอาอยู่หลักสิบห้าเอาอยู่ หลักหน่วยสองเอาอยู่ดับบนทุกหลักนี่ครับผมว่างัน เพิ่นดับเลขดังมากเจ็ดครับผม นี่ครับ พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านโชคดีได้โชคได้ลาภนำปู่แล้วครับผมสี่หกตรงๆครับ เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่เก่ามาเชียร์กับขอกราบขอบพระคุณปู่ศรีสะเกษเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขนำกันเลยครับ
ฮัลโหล
ปู่ครับเก่ามาเชียร์การนมัสการครับ
อ่าเจริญพร
ครับปู่ <laughs> ครับ เอาปู่ อัน มีญาติโยมเพิ่นเฮ็ดบุญนำอยู่เด้อปู่ครับผมครับ
อ่าว่าท่านไปเบิ่งอยู่
ครับ โอ้ปู่ ท่านได้ไป ในเมืองแล้วปู่เนาะ
ย่างย่างย่าง
ครับ คลิปนี้เก่ามาเชียร์ก็สิมา ตามแนวทางตัวเลขบนครับผมกับเลขดับนำครับ
อ่า อ่ามาเข้าเรื่องเลขเลย
ครับปู่
อ่า คือตัวที่เคยดับที่ดับบ่อยู่ว่าหันแปดนั่นที่บ่อยู่ว่าหันนั่น
ครับ
งวดนี้ได้ห้า
เอาเลขดับก่อนมาปู่
อ่าเลขดับก่อนห้า
งวดนี้ได้ห้าครับผม
อ่าสิบหน่วยบนล่าง
ครับร้อยไปได้
อ่าได้ห้าเออร้อยไปได้ อ่าบานนี้ก็ดับบน
ดับบนทุกหลักครับผม
เออทุกหลังให้ได้สี่
ดับบนทุกหลักสี่ครับผม
เออหลักร้อยนี่ดับแปด
ร้อยดับแปด
หลักสิบนี่ดับหน่วย ไอ้หลักสิบนี่ดับศูนย์
ครับผม
เออแล้วก็ หน่วยนี่ก็ดับศูนย์อีกคือกัน
ดับหน่วยศูนย์
เออทั้งสิบทั้งทั้งสิบทั้งหน่วยนะดับศูนย์
ครับปู่
เออ มานี้เด่น
ปูครับผมแล้วอีกสูตรหนึ่งปูจะเอามาใส่อีกบ่ครับผม ดับ
บ่บ่ตัวนั้นมันอันนี้มันมันบ่บ่บ่ใส่ดาวสูตรนี้ไปเลยอันนี้เอาสูตรสูตรเด่นสูตรที่ว่างหันล่ะ
อ๋อ ครับผม
เออ บนเด่น หก
เด่นบน
หกกับสี่
ได้หกกับสี่ครับผม
เออแต่ว่าสี่ถือดับทุกหลังเอาหกตัวเดียวฟันหกตัวเดียว
หกตัวเดียวครับผม
อืม ได้หกเก้าหกเจ็ดหกหนึ่ง
หกเก้า หกเจ็ด หกหนึ่ง
เออบานี้ก็สามตัวมีเจ็ดหกเก้าเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดแล้วก็เจ็ดหกหนึ่ง
เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกเจ็ด เจ็ดหกหนึ่ง
อ่าแค่นั้นแหละ
คือว่า ซี่นี่ติดดับถูกหลักปูเนาะครับผม
สี่ติดติดดับทุกหลังเลยบ่เอานะแต่ว่าสูตรมันได้หกกับสี่แต่ว่าสี่บ่เอาเอาแค่นี้นะ
ครับ
เออ
ที่ว่าเน้นๆคักๆในปูวันนี้
เน้นข้างๆนี่หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เออ
เจ็ดหกหนึ่ง
ตัวเน้นเลยล่ะหกหนึ่งก็ไอ้สามตัวก็เจ็ดหกหนึ่ง
ครับ
เออตัวนั้นก็เป็นตัวร่องไปตัวไอ้สองขุมนั่นเป็นตัวร่องไป
ครับปู
เออ
เจ็ดหกหนึ่งครับ
เออบาดนี้ก็ไอ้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  ตัวสงสัยนี่มีอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย
ครับผม
ตัวสงสัยเออมันคือหกสามนี่นะเลขสองตัวนี่
อ๋อหกสามอีกตัวหนึ่ง
เออตัวสงสัย
ครับ
แต่ว่าในในของปูนี่มันบ่ถึงดับดอกแต่ว่า มันเป็นยังไงล่ะสามนี่มันขะเม่งขะเม่งอยู่นะ
หกสาม
เออเออกันไว้ตัวตัวตัวไอ้เลขสองตัวกันไว้อีกตัวหนึ่ง
ครับ
ตัวกันไว้ที่ซื้อดอกกันตุ้นกันยังไว้
สามตัวนำบ่ปู
สามตัวนี่บ่เอาบ่เอาบ่เอา
เอาแต่สองตัว
เออถ้าว่ามันถ้าว่ามันมาหกสามนี่หลักร้อยมันเจ็ดมันบ่เข้า
อ๋อ เจ็ด เจ็ดสี่ได้เจ็ดหกเก้าเจ็ดหกเจ็ด เจ็ดหกหนึ่งครับผม
เจ็ดหกหนึ่ง ตัวเด่นเด่นเลยสองตัวนี่คือหกหนึ่ง
ครับ
เออเจ็ดหกหนึ่งเลขสามตัวก็เจ็ดหกหนึ่งเลขสองตัวก็หกหนึ่ง
อืม เอานี่นะครับพี่น้องเนาะ เลขปู่ศรีสะเกษครับ ถือว่า กำลังเดินดีนะครับผมสูตรว่าหันทาลักลอยบ่ออก หาบนี่ครับพี่น้องเนาะครับอาจจะได้สามตัวแตกครับผม เพราะว่าปูเน้นไปสี่หก งวดนี้ลงตัวที่หกหนึ่งเลยบ่ปู
ลงโตหกหนึ่งเลยงวดนี้
ครับ
หกหนึ่งก็ซ้ำสี่หกว่าหันละ เด่นสำคัญเลยครับสี่หก
อืม เลขบ่ถิ่มหกเลยเนาะปู
เออเรียนบ่ถิ่มหกแต่ว่าไอ้ไอ้หลักร้อยนี่มันมันก็คือ ก็ว่าคัดแล้วนะหลักร้อยนี่ก็ว่าเจ็ดนี่แหละแต่ว่าท่านมีตัวอื่นก็เอามาเสียบใส่หกหนึ่งก็ได้กันว่าผู้ใดเขาหลักร้อยเก่งๆนะเอามาเสียบใส่เลย
อ๋อครับผม
อืม
เน้นไปที่หกหนึ่งครับผม มีหลักร้อยแม่นๆก็เอามาเปลี่ยนได้ได้ครับผมแต่ว่าผู้ให้เจ็ดไว้ก่อนครับผม นี่แหละครับพี่น้องเนาะเลขของปู่ศรีสะเกษ ครับ มา ต่องวดเลยครับพี่น้องครับ เอาปู่ ก็มาเชียร์กับสิรบกวนปู่สำนีเด้อครับผมวันนี้
อ่าเจริญพ
ครับ กราบขอบพระคุณปู่กราบนมัสการครับ
ร อ่า คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง
สาธุครับผม เอาครับพี่น้องครับผมมาสรุปตัวเลขปู่ศรีสะเกษเด้อครับผมบัดนี้ครับ อันนี้คืองวดว่าหันครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ครับผม ปู่บ่ได้ว่างร้อยสิบตัวนะครับผมปู่ประกบคู่ให้เลยครับผม เลขบนปู่ศรีสะเกษครับ หนึ่งตุลาคมหกสิบแปด เด่นบนหก กับสี่ครับผมแต่ว่าสี่นี่ ปูติดดับเลยครับผมก็คือเด่นไปที่หกตัวเดียวครับพี่น้องเนาะแต่ว่าสูตรได้หกกับสี่ครับ สองตัวบนครับ หกเก้าหกเจ็ด หกหนึ่งหกสามครับผม หกสามนี่ตัวกันเลยครับพี่น้องเนาะจริงๆปู จะให้สามคู่ครับ หกหนึ่งเน้นๆครับพี่น้องหกหนึ่งครับ สามตัวบน เจ็ดหกเก้าครับ เจ็ดหกเจ็ด และเจ็ดหกหนึ่ง ครับ เน้นที่หกหนึ่งครับถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ว่า หลักร้อยปูพี่น้อง เอฟ ซี ว่ามักนำ ก็หาตัวมาประกบใส่หลักร้อยใหม่ได้ครับผมใส่หกหนึ่ง ครับ นี่แหละครับผม อันนี้คือเลขเกิดครับผม มาเบิ่งเลขดับครับพี่น้องเนาะบัดนี้ เลขดับปูครับผม สูตรที่ว่า ปูให้ตลอดก็คือแปดกับสามนี่นะครับผมแถวบนนี่ครับ ว่าหันแปดลงล่างเอาบ่อยู่ครับพี่น้องเนาะครับ งวดนี้ครับ เลขดับปูครับ ดับบนล่างทุกหลักครับผมคือห้านะครับพี่น้อง ร้อยไปได้ ดับบนทุกหลักคือสี่ครับพี่น้องเนาะสูตรนี้ก็ถือว่ายังเดินยังเอาอยู่อยู่ครับผมดับบนทุกหลักงวดนี้ได้สี่ ดับ บนหลักร้อยหกอ่าดับบนหลักร้อยแปดได้ครับพี่น้องดับบนหลักร้อยแปด ดับบนหลักสิบศูนย์ ดับบนหลักหน่วยศูนย์ครับผมครับ นี่นะครับ สรุปครับพี่น้องเนาะ สรุปตัวเลขของปู่ ศรีสะเกษครับผม เนี่ยครับ สายบนเด้อครับพี่น้องบนครับเดี๋ยวเลขล่างจะค่อยว่ากันครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้เป็นเลขบนและ เลขดับปูครับผม แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเลขบนปู่ศรีสะเกษที่พี่น้อง เอฟ ซี รอคอยได้ครับผมครับ รวมไปถึงเลขดับน้ำครับพี่น้องเนาะครับ เอาพิจารณาเบิ่งไปน้ำกันครับสามคู่เน้นๆครับพี่น้อง วิ่งตัวเดียวครับผมครับ นี่แหละครับพี่น้องมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมหนึ่งตุลาคมหกสิบแปดขอให้โชคดีเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ